อุ้ย
น่ากลัวไหม อันนี้พี่ชายปุ้ยแท้ๆเลย
โอ้
คนที่ คอยให้สนับสนุนให้ปุ้ยเรียนมาตลอด อันนี้คือพี่ชายปุ้ยแท้ๆเลย นะคะ เนี่ยพี่ชายปุ้ยใครว่าเรื่องสุขภาพไม่สำคัญ ดีจังหวะที่ว่าที่ปุ้ยรู้จักกับ เจลพัทไง ปุ้ยโชคดีปุ้ยบอกตรงเลยว่าครอบครัวปุ้ยโชคดีทั้งนั้นที่เราได้เข้ามารู้จักกับเจลพัทก่อน ปุ้ยยอมรับเลยพี่ชายปุ้ยเนี่ยเป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์นะเพราะที่บ้านในครอบครัวไม่มีใครเป็นเลย แต่พี่ชายปุ้ยเป็นเบาหวานจาก พฤติกรรมล้วนๆเลยข้าวหวานข้าวหวาน แล้วช่วงที่เขามีอาการอันนี้คือครั้งแรกช่วงที่เขามีอาการเนี่ย พอที่เขามีอาการเนี่ยคือ เราเห็นเลยว่าปากเขาเนี่ยซีดหิวน้ำบ่อยฉี่บ่อยนะคะตอนหลังมาคือขับรถกลางคืนไม่ได้ สายตามันพร่า มองไม่ค่อยเห็น นะคะ แล้วด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ พากันไปหาหมอนะคะไปหาหมออะไรรู้ไหมหาหมอสายตาค่ะ คือไม่ได้ไปหาหมออายุรกรรมก่อนไม่ได้เจาะเลือดดูก่อนไปหาหมอตาก็เสียเงินค่าตัดแว่นไปอีกนะคะ ทีเนี้ยก็ตรวจเจอ ค่าน้ำตาล HbA1c อ่ะ 11%
โห ฟ้าใส่ชุดได้
อันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะพี่โจ
ครับ
เครื่องมันอ่านได้600 แต่พี่ชายปุ้ยอ่ะมันอ่านค่าไม่ได้คุณหมอบอกมันก็ต้องเกิน
เออ
ฉะนั้นนอนห้อง ICU ไป2 คืน มีโปรตีนร่วงมานิดหน่อยตอนนั้นที่นอนคุณหมอกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องกระไตด้วย นะคะ นี่ก็ปุ้ยก็ให้เขาทานภูมิมาตลอดแล้วปัจจุบันปีหนึ่งคุณหมอนัดเจาะเลือดครั้งเดียวนะคะ ปัจจุบันเนี้ย HbA1c พี่ชายปุ้ยอยู่ที่ 5.2
โอ้โห
ในระยะเวลาแค่ปีกว่า ใช่ ระยะเวลาแค่ปีกว่าเพราะว่าปุ้ยได้ความรู้จากเจลพัทคือปุ้ยเจาะดูค่าน้ำตาลทุกเช้าเลย
อืม
จะได้รู้ว่าอาหารที่เขาทานไปมันมีผลอะไรกับค่าเลือดเขาไหมอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็ลูกยังเล็กอยู่เลย
อืม
เพิ่งแต่งงานเอง40 กว่า
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.